ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นสูงนะครับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรงนี้เองนะครับก็เป็นจุดที่หลายคนมองว่าเฮ้ยรอบนี้จะกลับมาเป็นขาขึ้นใหม่ไหมในส่วนตัวเนี่ยผมมีมุมมองว่ายังไงแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมาพูดถึงตัวเหรียญที่มันลงมาต่ำและจนน่าสนใจเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่น่าอาจจะน่าเก็บสะสมนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้มาลองดูกันครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปเมื่อฟังครับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดนะถึงภาพรวมของกราฟ Bitcoin เช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะพิเศษนะครับตรงที่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดถึงเหรียญนะครับประมาณ สี่ห้า ตัวเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายๆตัวเนี่ยก็ในทรงกราฟนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงพื้นฐานมากนักแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวกราฟนี่ค่อนข้างที่น่าสนใจเพราะว่ามันอาจจะเข้าใกล้ราคาที่ต้องบอกว่าใกล้จุด stop loss ละกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นในส่วนของภาพใหญ่ได้ค่อนข้างจะเยอะมี upside ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นตรงตัวนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าก็จริงๆมันช่วงนี้มันเริ่มมีหลายตัวนะครับแต่เราก็จะยกมาบางตัวแล้วกันที่อาจจะน่าสนใจนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์กราฟนะครับตาม Technical Analysis เท่านั้นก็อาจจะให้เห็นถึงแนวทางในการวิธีการเทรดของผมนะว่ามันมีมุมมองว่ายังไงนะครับใครที่อาจจะพอเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับแผนหรือกลยุทธ์ของตัวเองได้ละกันนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมในเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ภาพรวมของตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะในส่วนของภาพรวมใหญ่ๆนะครับก็ผมยังมองเป็นแผนคล้ายๆเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือในส่วนของการที่ตัว Bitcoin เนี่ยนะครับอาจจะมีลักษณะนะครับเวฟสี่นะที่จะเป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับเป็นตัว triangle นะครับเนาะเป็น running triangle แบบนี้ นะครับเนาะก็จะเป็นภาพรวมแบบนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวฟที่เรากำลังขึ้นมาคือเป็นขาดีเนี่ยตรงนี้เราพูดกันมาหลายคลิปนะทบทวนนิดนึงนะครับก็จะเป็นลักษณะของคลื่นหนึ่ง สองนะครับสามตัวนี้สี่ยังไม่จบนะครับเพื่อขึ้นห้านะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะปัจจุบันที่มองอยู่นะครับโดยข้างในเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะนะเป็นในส่วนของตัวคลื่นนะครับตัวคลื่นดีตรงนี้นะที่เรากำลังเล่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคลื่นที่อาจจะขึ้นเป็นตัว A B แล้วก็ C แบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรดีเขาเรียกว่า wave อ่า wave เป็น correction flat นะครับเป็น correction flat เป็น correction flat เพราะอะไรเพราะว่าคลื่น B ที่มันลงมาเนี่ยนะครับลงมาต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับนี่เนาะ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอลงมาต่ำนี้เราจะเรียกว่าเป็น correction flat แล้วดังนั้นครับตอนนี้เรากำลังอยู่บนคลื่นไหนเราก็ยังอยู่บนคลื่น C ตรงนี้นะครับถ้าในภาพรวมที่เราไม่ได้มองเป็นทางเทอมของ Elliott Wave เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจหลายอันเลยนะครับโดยส่วนของการที่กราฟเองสามารถที่จะเบรกแนวต้านตรงนี้ได้เห็นไหมนี่จุดเข้าแรกๆครับคือการเบรกแนวต้านตรงนี้นะครับแท่งตรงนี้อันนี้ก็เป็นจุด buy ที่หนึ่งที่เราเคยบอกไปนะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้นะก็จะเป็นจุดเล่นนะครับว่าเอ้ยอาจจะมีการย่อใช่ไหมที่เป็นลักษณะของการย่อ A B C อย่างนี้ลงมานะครับเนาะก็เราก็มีมีพอที่แบบจะดูกันไว้แล้วนะครับทีนี้อ่ะ ความน่าสนใจนะครับมันอยู่ที่ตัวแท่งนี้ตอนที่ย่อลงมานะครับขา B ตรงนี้ ความน่าสนใจมันอยู่ที่แท่งนี้ครับ ตัวนี้เองเนี่ยผมมีการโพสต์ไปที่หน้า Facebook อ่าที่เป็นเพจนะคือถ้าเกิดว่าผมไม่มีเวลาทำคลิปอย่างเงี้ยเนาะผมก็จะโพสต์นะครับก็เนี่ยโพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับกุมภาว่าเฮ้ยแท่งกลับตัวแท่งเนี้ยนะครับที่เป็นแท่ง rejection เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับในหลายมุมมองหนึ่งเลยนะครับมันเป็นแท่ง rejection ในภาพ time frame time frame day นะครับ time frame day เวลาเกิด rejection เนี่ยนะครับเราเคยเห็นในการเกิดขึ้นตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยครับตรงนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเกิดแท่ง rejection แบบนี้นะครับแท่ง rejection เป็นยังไงก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นหัวเขียวๆนะครับแล้วก็จะมีไส้ยาวๆแบบนี้ใช่ไหมเกิดตรงนี้หนึ่งแท่งนะครับพร้อม volume เนี่ยมา volume เยอะ แล้วเกิดตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะเกิดขึ้นมาปิดแท่งได้เป็นแท่ง day พร้อม volume ครับ volume เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าในโซนตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็น volume ที่สูงขึ้นมาผิดปกติแบบมีนัยสำคัญแล้วกันนะดังนั้นแท่งนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดเลยที่เรายังมองว่าเฮ้ยสามารถที่จะพอลุ้นได้นะว่าเฮ้ยมันเล่นได้ แล้วก็โดยปกติเองเนี่ยถ้าแบบนี้ถ้าเรามองในเทอมของการที่เราเป็นสายที่เราเล่นในเรื่องของการเทรดเป็นหลักนะครับจุดนี้เองก็เป็นจุดที่ risk reward ratio ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับถ้าเราเล่นด้วยแท่งนี้เราจะสามารถซื้อได้ที่ราคาตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะมา stop loss ข้างใต้ไส้มันนะครับซึ่งจะเห็นว่าจุดซื้อกับจุด stop loss เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กันมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองเนาะซึ่งปัจจุบันเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยนะครับเนี่ยเราซื้อที่แท่งนี้ไปแล้วนะครับซื้อที่แท่งนี้ไปแล้วเนาะผมก็มีแตะไปแล้วแล้วก็เนี่ยตอนนั้นเรา stop loss ผมเราจะวาง stop loss ตามทฤษฎีของแท่งนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าผมมองผมมองตาม Elliott Wave มากกว่าคือผมจะมา stop loss ตรงนี้นะครับที่ใต้ไปเลย ถ้าเกิดผิดแผนนี่ก็คือตรงเนี้ยหลุด สามสองหกเจ็ดศูนย์ มาก็คือหลุดแล้วนะแต่ตอนนี้เราซื้อมากำไรเราขึ้นมาแล้วนะครับนี่เนาะกราฟก็มีการยกตัวขึ้นมาตรงนี้ ก็ขึ้นมากำไรประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกกับไม้ตรงนี้ที่เราเบรกแท่งแรกเนาะก็น่าสนใจนะครับช่วงนี้ก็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 น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้นะแล้วก็มองว่าเป้าอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็น่าจะมาถึงนะโดยปกติแล้วนะครับถ้าเราวัดตรงนี้ดีๆนะครับก็น่าจะมาถึงโซนนี้แหละอย่างน้อยก็ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับเนาะก็จะเป็นโซน ห้าหมื่นห้าพัน อะไรอย่างนี้นะครับมุมมองที่อาจจะมองว่าขึ้นไปเลยก็ได้แต่ว่าส่วนตัวนะยังมองในลักษณะของขึ้นแล้วย่อเป็นสามเหลี่ยมลักษณะขึ้นตรงนี้แล้วก็ค่อยขึ้นในส่วน wave ห้าทีหลังมากกว่า ยังมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้ดูดีขนาดที่ว่าจะนี่มากนะแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่มาผลักดันราคาบิตคอยน์เนี่ยผมก็มองว่าเป็นส่วนจากการที่หลายๆชาติเริ่มจะเห็นประโยชน์จากของมันแล้วแหละว่า บิตคอยน์เองเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ เวลาที่มันเกิดอะไรที่แบบเป็นสงครามแบบนี้ แล้วรัฐเนี่ยมีการที่จะปิดกั้นนะไม่ให้คนเนี่ยทำการโอนเงินของตัวเองออกไปนะครับไม่สามารถโอนเงินออกจากแบงค์ได้มีการยึดเนี่ยอย่างที่รัสเซียทำโอนเงินออกจากแบงค์ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับบิตคอยน์เป็นตัวเลือกหนึ่งครับที่ที่ที่สามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะไม่ถูก control เงินได้แบบ centralized ใช่ไหมเพราะมันเป็น decentralized นะครับแล้วก็เหรียญอื่นเองเนี่ยในมุมมองผมว่าเหรียญอื่นเองอาจจะ บางคนก็บอกอาจจะควบคุมไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเหรียญไหนที่มันมีเจ้าของอะเนาะมันก็ยังสามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงอะไรได้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ก็มองไว้ว่าโอเค น่าสนใจในช่วงนี้เนาะก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคามันมีการปรับตัวขึ้นมานะครับโอเคเนาะสำหรับ Bitcoin ภาพรวมประมาณนี้ ตัวต่อมา Luna นะครับ Luna ตัวนี้จริงๆ ไม่ได้จะมาไม่ได้จะมาแนะนำอะไรมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราพูดกันหลายคลิปแล้วนะครับ ก็เราก็มีการพูดไปในส่วนของที่บอกว่าผมเคยบอกใน Discord ไปแล้วเนาะนี่ครับอันนี้ก็มี wrap up ให้ดูแล้วครั้งที่แล้วก็คือ เรามองไว้ว่า Luna เนี่ยช่วงนี้นะเป็นลักษณะของการขึ้นที่เป็นตัว Diag นะครับ Diag เนาะนี่ครับมีตัว Diag นะครับซึ่งอนุมานได้ว่าตรงนี้เวลาที่มันเกิด Diag เนี่ยก็เป็นไงครับลักษณะก็คือขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะคล้ายลิ่มอ่าลักษณะคล้ายลิ่มวิ่งขึ้นมาเป็นปากปิดแคบขึ้นเรื่อยๆนะครับพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นตัว leading นะครับ leading diagonal นะครับซึ่งสามารถเกิดได้ที่ขึ้นอะไรครับขึ้น หนึ่ง ไม่ก็ A ดังนั้นเนี่ยเราพอสมมติฐานได้แล้วว่าเอ้ยการย่อของมันครั้งต่อไปเนี่ยนะครับมันเป็น สอง ไม่ก็ B ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันจบตรงนี้แล้วแล้วมันไม่หลุดฐานตรงนี้นะครับมันจะขึ้นไปแล้วนะซึ่งอันเนี้ยตอนนี้เราก็ขึ้นนะเห็นแล้วนะครับว่าหนึ่งเลยคือเป้าผมอะเวลาที่นับนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นี่เพราะเรามองว่าถ้าเกิดเรามองไป wave สามเนี่ยเป้าเบื้องต้นมันต้องถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งณปัจจุบันถึงไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยผมเองก็มีซื้อเอาไว้แล้วก็มีออกไปนิดนึงนะครับมีออกไปนิดนึงตอนที่มันถึงเป้าตามที่กำหนดนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวยังออกไม่หมดนะก็ตอนนี้ขึ้นมาถึงเป้า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับจะเห็นว่าในรอบของการเล่นตรงนี้เนี่ย ถ้าใครซื้อแถวแถวบริเวณเนี้ยนะครับบริเวณที่ย่อลงมาตรงนี้ก็เกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะเห็นว่านี้อันนี้คือเวลาหนึ่งวีเองซึ่งขึ้นมาแรงมากนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะถึงเป้า wave สามนะครับ wave สามบ้างแหละนะครับทีนี้ก็อาจจะดูแหละว่าเดี๋ยวมันจะมีการลงสีย่อพักตัวเพื่อขึ้นห้าหรือเปล่านะครับก็มารอติดตามกันดูนะครับอันนี้น่าสนใจแต่ว่าโดยส่วนตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยอาจจะถึงเป้าแล้วนะ risk reward ratio อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มผมก็จะเริ่มอาจไปหาตัวเล่นรอบใหม่แล้วนะครับเพราะตัวนี้มันก็คือราคามันไปแล้วเราไม่รู้เลยว่าจะ stop loss ตรงไหนใช่ไหมอย่างก่อนหน้านี้เองถ้าเกิดว่าเราเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราเล่นตรงนี้ เนี่ยเราเล่นตรงนี้เราเล่นตรง diag แล้วเราก็รอมันย่อใช่ไหมครับนี่ นี่ครับเรารอมันย่อเนี่ยครับเราซื้อแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก ใช่ไหมนี่ครับมันเกิด divergence ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วพอมันย่อเนี่ยลงมาตรงนี้เรายังรู้ได้ว่าเออเรายัง stop loss แถวนี้ได้สมมุติเราซื้อใช่ไหมเนี่ยเรายัง stop loss ตรงนี้ได้ซึ่งมันไม่ได้ห่างมากเห็นไหมซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับซื้อแถวนี้ stop loss ตรงนี้มันใกล้เราคุมความเสี่ยงเราคุมตัวขนาดไม้ของเราได้แต่พอถ้ากราฟมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ stop loss ตรงไหนดีใช่ไหมจะ stop loss ใต้นี้มันอาจจะลงมาแตะตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นต่อก็ได้คือมันไม่มี trade setup ที่ดีนั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นใครเป็นสายที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายที่เชื่อมั่นในพื้นฐานแถวๆนี้คุณต้องซื้อไปแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเก็งกำไรแถวๆนี้คุณมาซื้อแถวๆนี้ก็ความเสี่ยงสูงอีกดังนั้นถึงถึงบอกไงว่าอืมนะครับก็เลือกเอาสักอย่างว่าเราเป็นอะไรนะครับโอเคเนาะอันนี้สำหรับ Luna ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัว C เก้าสิบแปด นะครับที่ C เก้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำการบ้านไว้กับนักเรียนใน Discord ที่เป็นกลุ่ม Member นะครับ นั่นก็คือตรงนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ครับ นี่เนาะก็จะเป็นกราฟผมมองว่าลักษณะของตัว C เก้าสิบแปด เนี่ยมันมีการขึ้นขึ้นมานะครับระดับหนึ่ง จากนั้นเนี่ยมีการย่อลงมาเนาะเป็นลักษณะของ correction A B C แต่ว่าชุดสุดท้ายเนี่ยมันมีการย่อลักษณะคล้ายกับตัว diag มาก คือลงเป็นลิ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเราก็มองไว้ว่าเฮ้ยดังนั้นเนี่ยเราดูไว้ดีนะ ขึ้นชุดสุดท้ายตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นปากลิ่มขาสุดท้ายที่มันเป็นขาห้าเนี่ยนะครับมันต้องมีการลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้บ้าง เรามาดูในกราฟจริงๆณตอนนี้นะครับนี่เนาะกราฟจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับเนาะก็จะเป็นตรงนี้นะที่ขึ้นมาเป็น wave แรก ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะนับเป็น หนึ่ง ไม่ก็ A ก็ได้นะครับเราไม่รู้มันขึ้นอะไรนะแต่ถ้าเราเรารู้แน่ๆเลยคือเบื้องต้นเลยคือมันย่อลงมานะครับมันย่อลงมา ลักษณะนะย่อลงมาเป็น A B C แบบนี้ correction ฝั่งนี้ จากนั้นขาสุดท้ายใช่ไหมครับเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น diag ได้ไหมเป็นได้เพราะว่าอะไรครับ ขึ้นอะไรขึ้นสี่ overlap ขึ้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ขึ้นอ่าขึ้นหนึ่งยาวสุด ขึ้นสองสั้นลารองลงมาแล้วขึ้นสัขึ้นสุดท้ายเนี่ยไอ้ขึ้นขึ้นหนึ่งยาวสุด ขึ้นสามสั้นรองลงมาครับขึ้นห้าสั้นที่สุดนะครับเนาะแล้วก็นี่ครับเมื่อกี้ที่เราวางไว้ใช่ไหมว่า มันจะลงไปลักษณะของตัวนี้นี่ครับจะลงไปลักษณะของ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ก็เลยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยมันลงมาขนาดนี้แล้วนะครับ stop loss เนี่ยถ้าเราจะตั้งเราตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ครับตรงประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วจุดนี้เป็นจุดซื้อนะครับแถวนี้บริเวณเนี้ยพอจะเก็บในภาพรวมใหญ่ได้ เพราะถ้าขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นอะไรครับ มันไม่ขึ้นอะไร สมมุติตรงนี้เป็นหนึ่งไม่ก็ A ใช่ไหม มันต้องอันเนี้ยเป็นสองไม่ก็ B ดังนั้นไอ้ชุดเนี้ยที่มันขึ้นนะครับไม่สามก็สี่ถูกปะ ซึ่งสามก็สี่แต่ละอย่างเนี่ยมันต้องขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ย test high เดิม นะครับถ้าเรามองมุมมองนี้นะ มันจะต้องขึ้นมาอย่างน้อยคืออาจจะ test high เดิม หรืออาจจะเนี่ยโซนเนี้ยซึ่ง upside เยอะ ซึ่ง upside เยอะดังนั้นผมก็เลยมองว่าน่าสนใจ ดังนั้นแผนที่ผมเลือกตัวนี้ไว้ก็คือมองว่าตอนนี้มันลงมาครบนะครับครบห้าขาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูดีๆ ในมุมมองของโซนเนี้ยนะครับโซนตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็น head and shoulder นะเป็น inward head and shoulder ซึ่งมีการเบรกนะครับตรงนี้ทำไหล่ทำหัวทำไหล่แบบนี้ออกมาแล้วนะครับโซนนี้นะครับก็อาจจะมีการลงมา retest ใช่ไหมตามที่ pattern head and shoulder retest ก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดสามารถที่จะเบรกนะครับปากลิ่มตรงนี้ได้นะครับสามารถที่จะ break out เนี่ยครับโซนนี้ได้ชัดๆนะก็น่าจะไปได้แรงนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เองก็มองแล้วกันในส่วนของภาพใหญ่นะครับก็จะมีแนวต้านแถวๆบริโซนนี้ครับประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับกับโซนโซนประมาณตรงนี้ นี่ครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะ ซึ่งตรงนี้เองจะเป็นกลุ่มที่ผมอาจจะชอบซื้อทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดตรงโซนนี้มา นี่ครับ หลุดประมาณนะครับ ประมาณ low มันนะ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสาม นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เรา stop loss ออกนะครับเนาะก็เล่นประมาณนี้ เล่นประมาณนี้ ในส่วนของการที่ผมชอบเล่นตัว อาร์ อาร์ สูง C98 นะครับ ตัวต่อมาคือ Link ครับ Link ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมให้การบ้านกับนักเรียนไว้ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์เนี่ยครับ ก็อันนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของที่ผมโพสต์ไว้เมื่อ น่าจะตอนที่ Live Discord กับ Member นะ สักประมาณวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เนี่ยนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เรามองว่าลิงก์เนี่ยมีโอกาสขึ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีย่อ เอ บี ซี ตัวขาสุดท้ายเนี่ยเป็น Diag ลงมาเหมือนกันนะครับ จบสองนะ Diag เนี่ยสามารถที่จะเกิดได้ที่คลื่นต้นกับคลื่นปลายใช่ไหมเป็น leading กับ ending นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่าเฮ้ยมีโอกาส rebound ขึ้น สาม สวยๆได้นะครับ แล้วก็น่าสนใจว่าใกล้จุด stop loss นะครับ โอเค ไปดูที่หน้ากราฟจริงนะครับ หน้ากราฟจริงแบบนี้นี่แบบนี้ใช่ไหมขึ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ จบวัฏจักรแรกลง A B C นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราวัด Fibo ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นนะเนี่ยเราวัด Fibo ใหญ่เราก็จะเห็นว่ากราฟก็จะลงมาอยู่ในโซนนี้ครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นไหมนี่ เนี่ยครับแตะ เจ็ดสิบแปดจุดหก พอดีเลยนะครับเนาะก็เนี่ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจตามหลัก Fibo ก็โอเคนะครับแล้วก็เนี่ยครับตรงนี้ลงเป็นอะไรครับขึ้น diag ก็คือขึ้นหนึ่งยาวที่สุดนะครับขึ้นสองขึ้นสามยาวรองลงมาแล้วก็ขึ้นห้าสั้นที่สุด แล้วก็ขึ้นสี่ overlap หัวหนึ่งใช่ไหมตามหลัก diag เลยนะครับเนาะก็ก็นี่ครับ ตอนนี้กราฟนะมีแท่ง rejection ตรงนี้สวยๆนะครับ volume เยอะด้วยนะตรงนี้นะแล้วก็มีการเบรกตัว ริมออกมาแล้วมีการ break ตัว diag ออกมาแล้วเห็นไหมนี่ชนชนชนปุ๊บเบรกยืนแท่งนี้ได้ ถือว่าน่าสนใจนะครับในมุมมองภาพใหญ่ในมุมมองภาพใหญ่นะแล้วก็ stop loss ไม่ไกลด้วยนะครับ stop loss ไม่ไกลด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ stop loss ตรงบริเวณนี้เนี่ยครับ stop loss ประมาณ สิบเอ็ด นะครับซึ่งไม่ได้ไกลนะครับนี่เนาะเราซื้อประมาณ สิบห้า stop loss สิบเอ็ดนะในภาพ day นะในภาพ day ตอนนี้ผมจะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมจะเน้นพวก spot นะซื้อเก็บเล่นในภาพรวมใหญ่ๆ เพราะว่ากราฟมันมีการเทลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมันเริ่มที่จะเบรกทรงมองว่าจะอาจจะกลับตัวได้ในอนาคตนะครับหรือใครบางคนเนี่ยอาจจะรอลักษณะของตัว ซี ดี ซี Action Zone ให้มันเป็นสีเขียวก่อนก็ได้นะครับ กด Time Frame Day ใช่ไหมช่วงนี้มันยังแดงอยู่ก็ยังไม่ซื้อนะครับ เริ่มฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาเป็นเขียวแล้วค่อยเข้าตาม Action Zone ก็ได้ เขียวซื้อแดงขายแบบนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะฝากไว้นิดนึงสำหรับคนใช้ Action Zone นะ เวลาที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะยังดูตัวกราฟที่มันลงมาเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นลงมาในแนวอะไรครับ ลงมาในแนว เจ็ดสิบแปดจุดหก นิดนึงก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปซื้อตัวไหนก็ได้นะ อยากจะให้ดูตัวที่มันย่อลงมา ควบคู่กับทฤษฎีอื่นด้วย ให้มันมีความ confluence กันนะครับ ก็คือมีความที่จะมันสอดคล้องกันหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่เราดูแค่ระบบเดียวนะอันนี้แล้วแต่ละกันนะครับ บางคนดูแค่ระบบเดียว แต่ผมบอกว่าถ้าเกิดจะให้ win rate มันสูงขึ้นเนี่ย โดยปกติแล้วอ่ะเราอาจจะต้องดูตัวที่มันย่อลงมาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าบางทีตกรถก็คือตกรถอ่ะก็ต้องยอมไปนะครับ อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ให้เหมาะกับทุกคนดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมว่ามองว่าช่วงนี้เองลิงก์ก็แอบน่าสนใจนะครับตัวต่อมาก็คือตัวที่ผม ไม่ได้ให้การบ้านไว้ แต่ว่ามานั่งดูเองช่วงเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า น่าสนใจครับ น่าสนใจ ก็คือชิบะนั่นเองครับ ชิบะเนี่ยเนาะเราก็จะเห็นว่ากราฟเขาเนี่ยนะมันมีการอะไรครับไต่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของขึ้น หนึ่ง ไม่ก็ A หรือเปล่านะครับ แต่ปกติก็ถ้านับอะไรกันไม่ออกก็ว่ามันเป็นหนึ่งอะแหละนะครับก็อาจจะมองเป็นหนึ่งนะครับ แล้วชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยมีการย่อลงมาเนาะนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่ย่อลงมาเนี่ยเห็นปะถ้าวัดตัวตี Fibo ไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าย่อลงมาในโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก เช่นกัน เห็นไหม เจ็ดสิบแปดจุดหก เช่นกัน แล้วก็มีกลับตัวขึ้นมาได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเบรกนะครับเบรกโซนกรอบที่เป็นขาลงตรงนี้ ออกมาได้นะครับน่าสนใจอยู่นะครับชุดนี้เองเนี่ยก็เลยมองว่าเฮ้ย แบบนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างนะ ชุดนี้เป็นการขึ้นแบบนี้นะครับไม่หนึ่งก็ A นะครับชุดนี้มีการลงมาไม่สองก็ B ใช่ไหมแล้วก็ชุดนี้ล่ะชุดชุดนี้มี upside อยู่นะใช่ปะ upside เรามีประมาณไหนครับนี่ก็อาจจะวัดแบบนี้ นะครับถ้าเราอาจจะมอง upside ที่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้กาวมากละกัน ก็อาจจะมองเป็นลักษณะของคลื่นที่อาจจะเป็นจบ C นะครับสักร้อยเปอร์เซ็นต์ละกันขนาดเท่าที่ขึ้นไปเนี่ยขนาดเท่ากับคลื่น A ตรงนี้นะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็สามเก้านะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเป้าที่อาจจะอาจมองแง่ดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นโซนนี้นะครับเนาะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ นะครับ stop loss นิดเดียว stop loss ใต้นี้ใช่ไหม stop loss อาจจะใต้นี้ก็ได้หรือใต้นี้ก็ได้นะครับมี สองจุดนะ stop loss ที่ low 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 ปัจจุบันก็ได้หรือ stop loss ที่ low ก่อนหน้าก็ได้นะครับเนาะก็อันนี้ก็ลองไป บริหารความเสี่ยงกันดูนะแต่ถือว่าน่าสนใจเพราะว่า upside ก็พอมีสมมติซื้อตรงนี้เลยเนี่ยเป้าแรกๆก็ upside ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป้าต่อมา upside ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะอันนี้พอจะได้อยู่นะครับแล้ว stop loss ไม่น่าไกลมากประมาณไม่น่าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอันเนี้ยคือมองในกรณีของเราเล่นมุมแคบๆแต่ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยกราวพอสมควรนะครับกาวเลยแหละไม่ใช่แบบกาวรอเรือเลยแบบ <laughs> โอเคผมเผลอกระดกลิ้นไปเพราะมันกาวเยอะนะครับเนี่ยลิ้นแข็งนะครับก็อาจจะมองได้ว่าถ้ามันเป็นหนึ่งลงสองอาจจะขึ้นสามไกลอยู่นะครับอันนี้ก็คือแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนหน่วยเนี่ยซึ่ง อันนี้ก็แอบกาวนิดนึงไม่อยากให้ไปให้อะไรมากนะครับแต่ว่าถ้ามองทางทฤษฎีว่ามันเป็นลงหนึ่ง สองเมื่อขึ้นสามมันก็เป็นอย่างนั้นได้ นะครับก็ไปลองตัดสินใจกันดูอันนะอันนี้คือตัวชิบะตัวตัวต่อมาก็คือตัว BNB BNB เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งเห็นเมื่อเช้านะจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ให้การบ้านไม่เหมือนกันแต่ว่าขี้เกียจไปขุดแล้วนะครับอยู่ใน Discord แหละ ตัวนี้ผมมองว่าลักษณะของคลื่นเนาะมันอาจจะเป็นลักษณะของคลื่นที่ คือเป็นไปได้หลายแบบมากตัวหนึ่งเลยคืออาจจะเหมือนในคล้าย btc นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้แบบหนึ่งหรือนะครับหรืออาจจะเป็น A B แล้ว C fail เพื่อขึ้นเลย นะครับเกิดเป็น C fail แล้วขึ้นต่อเลย นะครับแต่โดยรวมก็ถ้าไม่อยากผมก็ไม่อยากไปเกามันมากอะเนาะก็มองว่าเป็นลักษณะของ sideway แบบนี้ก็ได้ นะครับมุมมองที่น่าสนใจเนี่ยคือตัวนี้ครับตัวนี้เนาะ เอ่อมันเพิ่งมีการเบรกนะครับนี่เนาะ break ตัว trend line ของมันออกมา นี่ครับ break ตัว trend line ของมันออกมานะครับยืนแท่งได้ค่อนข้างดีด้วยแต่ volume ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าลักษณะการจบตรงนี้นะครับใน time frame day เองก็มี divergence ให้เห็นอีกเช่นกันเห็นปะ ส่วนใหญ่เวลามันเกิด time frame divergence ที่ time frame day เนี่ยค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบมาเล่นๆนะครับเนาะจะเห็นว่า time frame day ไม่ได้เกิด divergence เยอะนะ ทุกกราฟเลยนะครับคุณลองไปเช็ค time frame day ดู time frame day ไม่ได้เกิด divergence บ่อยดังนั้นเนี่ยอยากจะชัวร์จริงๆเวลาที่กราฟเป็นขาลงแบบนี้ time frame day ช่วยคุณได้นะครับเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวตอนนี้ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ไหมต้องบอกว่าก็ยังมองว่ามันไม่ได้เป็นขาขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีการ break trend line มาแล้วเห็นปะ break trend line หนึ่งอ่ะจุดสังเกตอันที่หนึ่งคือ break trend line คุณจะซื้อไม้แรกตรงนี้ก็ได้โดยปกติผมก็จะทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เราจะมองว่าเออมันเปลี่ยนเทรนด์จริงๆคือการที่มันต้องอะไรครับมันต้อง break high นะครับซึ่ง high มันจะอยู่โซนนี้นะครับประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับนี่คือ high ก่อนหน้านะครับณปัจจุบันยังไม่ได้ break high ก่อนหน้าดังนั้นเนี่ยเทรนก็ยังเป็นอะไรครับทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลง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 แล้วก็ยังทำ low ใหม่อยู่ยังไม่ได้ทำ high ใหม่ยังไม่ได้ทำ high ที่สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้เองก็ ลองไปพิจารณากันดูนะครับลองพิจารณากันดูว่าเอ้ยน่าสนใจไหมอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงๆแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ใกล้จุด stop loss ไง นะใกล้จุด stop loss ไง เนี่ยก็ใกล้ไม่ได้ไกลมาก นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นบอกว่าเวลาที่ผมจะเล่นนะครับก่อนที่จะเล่นเนาะเราจะไม่ได้ดูแต่ว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ก่อนที่จะเล่นเวลาที่จะเล่นเนี่ยมันไม่ได้มีใครรู้อนาคตมันไม่ได้มีใครรู้ว่าราคามันจะต้องขึ้นไปเท่านี้ลงไปเท่านี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราบริหารได้เลยคือเราบริหารได้ว่าถ้าเกิดเสียนะครับถ้าเกิดคุณเสียคุณเสียเท่าไหร่เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงหมื่นหนึ่งเสีย สองพัน ลงแสนหนึ่งเสีย สองหมื่น ใช่ไหมเรารู้ว่าเราเสียเท่าไหร่นะครับเราจะไม่รู้อย่างเดียวว่าเราจะได้เท่าไหร่บางคนไม่รู้เลยว่าจะเสียเท่าไหร่เราขึ้นไปเราจะได้อย่างเดียวนะครับซึ่งมันก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือสำหรับนักเก็งกำไร ถ้าเกิดคุณเป็นสายเก็งกำไรคุณต้องบริหารด้านนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายอะไรล่ะคุณเป็นสายอย่างเช่นคุณเป็นสายอ่า fundamental คุณซื้อเก็บยาวคุณก็ทำเหมือนผมที่ซื้อ Bitcoin ใช่ไหม อาจจะอะไรครับ ดี ซี เอ ซื้อไปเรื่อยๆนะครับไม่สนใจราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถึงรอบเดือนทุกวันยี่สิบห้าของเดือนก็จะซื้อทีหนึ่งเป็นก้อนๆนะครับซื้อไปซื้อไปซื้อไปเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในไว้เท่าไหร่ครับ Hardware Wallet มีสอน Hardware Wallet แล้วดูได้ที่ข้างบนนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่จะแบบอชอบในส่วนของเหรียญอื่นนะครับก็ก็ ดี ซี เอ ก็ได้หรือว่าจะรอให้มันราคาลงเยอะๆมีสัญญาณการซื้อหรือเราค่อยซื้อนะครับบางคนเนี่ยใช้ระบบง่ายๆเลยคือรอราคาต่ำกว่า อาร์ เอส ไอ นี่ครับ อาร์ เอส ไอ เข้ามาอยู่ในเขต overbought เมื่อไหร่เนี่ยเอ้ย oversold เมื่อไหร่เนี่ยนะครับคือขายเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็จะเก็บทีหนึ่งนะครับลงตรงมา oversold ตรงนี้ปุ๊บอ่ะก็เก็บทีหนึ่งลงมา oversold ตรงนี้ปุ๊บก็เก็บทีหนึ่งนะครับก็เฉลี่ยถือว่าเป็นการซื้อเฉลี่ยด้วยสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ไปนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำได้เหมือนกัน ก็ไปหาระบบให้เหมาะกับตัวเองครับนะแล้วก็ เน้น long term นะครับสำหรับผมเนี่ยผมชอบในส่วนของเกมยาวมากกว่า ผมจะไม่มีมาบอกใครหรอกว่าผมเป็นนักเก็งกำไรต้องรวยรัดรวยเร็วนะครับไม่มีเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นในส่วนของยืนระยะเล่นยาวๆนะครับตราบใดที่เราอยู่ในตลาดได้ยาวๆเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสนะครับมาให้เราได้ตลอดนะครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จริงๆมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับที่น่าสนใจนะครับอย่างเงี้ยอย่าง อี จี แอล ดี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่ค่อนข้างจะมี upside เลยครับแต่ว่า ตัวแซนตัวมาน่าเองก็มีหลายตัวนะครับที่แบบล่าสุดเพิ่งเล่นไปเหมือนกันมาน่าเมื่อวานก็เล่นเล่นในช่วงของตัวนะครับส่วนของตัวเบรกตรงนี้ไป เล่นสั้นๆในส่วนของ future ไปนะครับก็นี่จะมีลักษณะตรงนี้นะครับนี่เนาะเมื่อวานเมื่อวานก็ทำแผนกับนักเรียนเอาไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมี stop loss ตรงนี้ตั้งตรงนี้ไปอันนี้เป็นมาน่านะครับแต่ว่าอันนี้ไว้ไปพูดคลิปอื่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเยอะไปนะครับนี่หลายตัวแล้วนะครับก็อ่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่สนใจในส่วนของคอร์สเรียน future นะครับคอร์สเรียน future เองผมก็ได้มีตอนนี้กำลังอัดอยู่นะครับกำลังอัดอยู่นะก็จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับซึ่งก็จะสอนนะครับในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ future เบื้องต้นนะครับจะไม่ได้เป็นคอร์สที่ต้องบอกว่าคุณจะเข้ามาเรียนแล้วคุณทำกำไรได้หลักล้านหลักแสนจากเงินไม่กี่บาทเงี้ยผมจะไม่พูดแบบนั้นนะครับเพราะผมมองว่ามันมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และสตินะครับ ข้อนี้จะเน้นเรื่องของความอยู่รอดเป็นหลักนะครับเน้นถึงความอยู่รอดเป็นหลักเพราะว่ายิ่งเราอยู่รอดในตลาดได้นานนะครับเราจะยิ่งเหมือนยืนระยะแล้วก็ปรับแผนแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยหาจุดที่มันเหมาะกับตัวเองได้นะครับยังไงเนี่ยใครสนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแปะเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะก็ลองไปถามแอดมินกันได้สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ